เปิดอายุจริงเอ๋พรทิพย์สวยแซ่บออร่าพุ่งรู้แล้วถึงกับอึ้งเลย เป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตาจริงๆค่ะสำหรับเอ๋พรทิพย์สกิดใจ ภรรยาของป๋อณัฐวุฒิสกิดใจโดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้ง หลายคนก็ยังตะลึงกับความสวยของแม่เอ๋ที่ยิ่งนับวิ่งยิ่งหุ่นดีสวยออร่าจับมากๆอย่างเซตภาพล่าสุดที่แม่เอ๋โพสต์ลงอินสตาแกรม เอ๋พรทิพย์มาในเสื้อซีทรูสีม่วงกางเกงสีเขียว ชุดขับสีผิวสุดๆแถมสวยสะกดสายตาจนไม่อยากจะเชื่อว่าอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยจ้า